อีกเรื่องหนึ่งของตรุษจีนที่ห่วงกันก็คือเรื่องของฝุ่น เพราะว่าพอจุดธูปเนี่ยมันก็จะมีฝุ่น
ค่ะ
PM 2.5 นะครับแล้วมีสารก่อมะเร็งด้วยอะไรต่างๆด้วย
อืม
และยังมีเรื่องของการเผาอีกนะเพราะฉะนั้นทางกรมอนามัยเนี่ยเขาก็เลยรณรงค์ให้ช่วยกันลดควันลดฝุ่น แนะนำว่าถ้าอยากจะจุดจริงๆเนี่ยใช้ธูปก้านสั้นๆไหมหรือว่าจริงๆเปลี่ยนไปใช้ธูปไฟฟ้าเลยนะทั้งปลอดภัยเรื่องของฟืนไฟแล้วก็ไม่ก่อมลพิษด้วยส่วนการเผากระดาษเงินกระดาษทองถ้ายังอยากจะเผาอยู่ก็อย่าลืมเผาในที่ที่มีอากาศถ่ายเทด้วยนะครับ ไปดูบรรยากาศที่วัดหนึ่งครับนี่คือวัดดังเลยนะคือวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ชาวบ้านจะเรียกกันว่าวัดเล่งในยี่สองอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีที่นี่สวยมากนะครับประชาชนมากราบไหว้พระตลอดทั้งวันเลยครับซึ่งทางวัดเนี่ยเขาติดป้ายขอความร่วมมืองดจุดธูปด้วยนะครับจะได้ลดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ฮะ พระอาจารย์จีนคณานัทจีนพรตเจ้าคุณเย็นงี้ รักษาการเจ้าอาวาสบอกว่าคือพอโควิดคลี่คลายเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มานี่ประชาชนมากราบไหว้ขอพรที่วัดกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับวัดก็เลยรณรงค์ลดการจุดธูปก็จัดกระถางธูปให้ขนาดเล็กลงแล้วติดป้ายกำกับไว้ด้วยว่าขอความร่วมมืองดจุดธูปมาแต่ว่าท่านก็ยังมาไหว้พระขอพรได้ตามปกตินะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างทางวัดกับกรมอนามัยรณรงค์กินอยู่ปลอดภัยเลี่ยงควันธูปลดการเผาเพื่ออนามัยสมบูรณ์รับตรุษจีน ทางฝั่งของรองอธิบดีกรมอนามัยนายแพทย์อรรถพลแก้วสำริดก็ได้เล่าผลสำรวจอนามัยโพลเกี่ยวกับกิจกรรมช่วงตรุษจีนให้ฟังบอกว่าส่วนใหญ่ 42.75% เนี่ยไม่มีกิจกรรมนะไม่จุดธูปไม่เผาวัสดุอะไรด้วยนะ ส่วน 26.44% เนี่ยยังจุดธูปจุดเทียนอยู่ 22.85% มีกิจกรรมไหว้บรรพบุรุษแบบรวมญาติแล้วก็กินอาหารร่วมกัน ส่วนที่ตอบว่าจะเผากระดาษเงินกระดาษทองเนี่ยตอนนี้มีอยู่ 19.26% เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนประชาชนร่วมกันลดควันลดฝุ่นลดผลกระทบต่อสุขภาพจะจุดจริงๆก็เลือกใช้ธูปก้านสั้นและกันหรือว่ายิ่งดีคือใช้ธูปไฟฟ้าไปเลยนะครับหลีกเลี่ยงการจุดธูปหรือว่าเผากระดาษเงินกระดาษทองในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทไม่สะดวก นอกจากนี้เนี่ยควรจะสวมหน้ากากแบบกันฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับเพื่อจะป้องกันฝุ่นด้วยคือหน้ากากอนามัยเนี่ยมันอาจจะกันโควิดแต่มันไม่ได้กัน PM 2.5 นะฮะ ส่วนเมนูอาหารช่วงตรุษจีนก็อย่าลืมว่าลดหวานมันเค็มเพื่อสุขภาพที่ดีด้วยนะครับแล้วผักผลไม้เนี่ยต้องล้างก่อนจะนำมารับประทานนะผักก็ควรจะแช่ในน้ำนานอย่างน้อย15นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำไหลผ่านและใช้มือถูผักเนี่ยอีก2นาทีอันนี้จะช่วยลดสารพิษตกค้างได้ประมาณ 25-63% เลยครับ
ก็คือ